เอาครับ first flight ปีกบิน
ตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
ปีกบินเมตร 20เอา แล้วอย่าเพิ่งคน
พร้อมยัง
อยู่ข้างหน้านู่น กัปตันมือหนึ่งสมาชิก เอา โอ้ยนิ่ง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  โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหนิ่งเลยครับนิ่งเลยครับ
ลงมาลงมาลงมา โอ้โหนิ่งมาก แม่ สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี อย่าไปไกลมากดิ
ภาคด้วยครับภาคด้วย
เอาหมุนหน่อยหมุนหน่อยโลพาแล้วหมุนหน่อยขึ้นหมุนหน่อย เอาหมุน
สวยสวยสวย ไม่ได้แค่นี้เพราะว่า
อัดหน่อยดิอัดหน่อยอัดหน่อย โอ้ไม่โชว์ความเร็วเลย
สุดแล้ว
สุดแล้ว
สุดแล้วครับ1,400
<laughs> นี่มันเต่าชัดๆ
อย่างนี้ใส่อะไรเก้าเลย สี่แรงมันก็เป็นแหละ สวยงามครับสวยงามครับ ไปครับ
ไม่ต้องมาชูดครับไม่เลี้ยวไม่ตื่นเต้นครับ เอาลงได้แล้ว เอามือจับเลยมือจับพี่รันมือจับ เอาลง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  มาอีกดิมาอีกดิ
สวยงามเลยถ่ายกูด้วยถ่ายกันด้วยถ่ายด้วย
พลาดไม่พลาดถ้าพลาดเมื่อไหร่โดนนั่นแน่